สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับการ test จอยของ PS4 วันนี้ต้องย้ำเลยนะว่าเป็นจอยแท้นะครับหลายๆคนอาจจะหาซอฟต์แวร์ในการ test จอย PS4 อยู่ว่า จะ test ตรงไหนได้บ้างนะครับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันครับ ง่ายๆเลยการ test จอย PS4 เนี่ยเราก็เปิดระบบ PS4 ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าที่ การเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับหรือง่ายๆคือ จะเชื่อม Wi-Fi ของเรานี่เองนะครับก็เห็นไหมครับว่าจะมี pop-up แบบนี้ขึ้นมาซึ่งเรา จะทำการ ไอ้นี้ได้นะครับเห็นไหมว่าลองได้ทุกจอยเลย ต้องบอกว่าลองได้ทุกปุ่ม นะครับอันนี้ก็เราผมเลื่อนที่ตัวจอยนี้อยู่นะ เลื่อนจอยนี้ก็คือนี่เลย นะครับอันนี้ฝั่งนี้ลองได้นะครับ touch screen ก็ลองได้นะครับ กดตรงกลางเห็นไหมครับกดลงไปก็ใช้ได้ นะครับแล้วก็ปุ่มขึ้นลงบนล่าง ซ้ายขวาครับผม ได้แล้วก็จอยโยก เห็นไหมครับจอยโยกก็ได้นะครับ โยกจอยได้แล้วก็ยังมีให้ลองสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ สามเหลี่ยมเว้นวรรค เห็นไหมครับว่าเว้นวรรคได้ด้วยแล้วก็สี่เหลี่ยมคือลบนะครับ ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น R2 นะครับ R2 นี้ก็คือจะเป็นการเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราไว้กดทีหลังนะครับ มีอะไรอีกกด Action ตรงกลาง Action ตรงกลางคือความหมายคือกดตัว R3 นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองนี้ดีกว่า L1 L1 เอาเป็น L2 กันดีกว่า L2 นี้คือเป็นยกตัวใหญ่นะครับเห็นไหมครับสลับตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็จะเป็น L1 L1 เนี่ยจะลักษณะว่าจะ เลื่อนเคาน์เตอร์ข้างหน้านะครับเห็นไหม แล้วก็ผมว่า LR1 ก็น่าจะเป็นลักษณะของ ว่าเลื่อนมาอย่างนี้ง่าย นะครับแต่ผมยังไม่ได้กด R2 R2 <laughs> มันเป็นการตกลงไงเดี๋ยวก็ยังไม่ได้กด โอเคเดี๋ยวมาลองปุ่มนี้กัน นะครับคือปุ่ม R3 R3 กับ L3 ผมลอง L3 ก่อนนะครับ L3 กดลงตรงๆ L3 กดลงตรงๆเป็นไรไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึง ไม่มี report บอกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนดิ L3 กด ถึงมีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีนะ เอาลอง L 3ไม่ได้หรอ เดี๋ยวผมลอง R3 ดูนะเดี๋ยวจะกดลงไปตรงๆอ๋อนี่ไงเป็นลักษณะของคันโยกนะครับก็อย่างนี้ครับ เห็นไหมว่าลอง G sensor ได้ด้วยนะครับทุกคนจะเห็น ตัวนี้ไหมครับว่าเป็น G sensor เห็นกลมๆนะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะอันนี้คือเรียกว่า G sensor นะครับไว้สำหรับเล่นเกมบางเกมมาต้องใช้ G sensor โอเคเดี๋ยวผมกด X ออกก่อน หาวิธีลองตัวนี้เหรอ ลองไอเดีย ไม่ได้นะ นั่นสิ ลอง L3 ไม่ได้เดี๋ยวผมจะปิดคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวไปหาวิธีการลอง L3 ก่อนนะ แล้วผมก็ว่ามันลองได้ทุกปุ่ม L3 ลองยังไง หลายคนบอกว่า พี่ทิ้งไว้ทิ้ง R2 ไว้ไม่กดที่ผมผมกด L2 แล้วกันแล้วผมกดนะครับเอา กดไปแล้วไงมันก็เลยไปนี่เพราะ password ไม่ถูกเดี๋ยว ย้อนกลับก่อนนะกด X ย้อนกลับ นะครับเอาผมกดใหม่นะครับ กด L2 1 1 2 3ปุ๊บ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนอะไรกด วงกลมตกลงแล้วก็ผมกด R2 กดมับแม้ว่าเป็นการตกลงนะกดอีกที กดอีกทีก็คือยอมรับแล้วว่า คุณจะใช้ password นี้ใช่ไหม เข้าใจนะครับก็คือเดี๋ยวผมอธิบายใหม่ ผมกดวงกลมมาปุ๊บ เห็นไหมครับว่าไอ้ตรง คีย์บอร์ดตัวเนี้ยมันขึ้นมาเป็น pop-up เพราะฉะนั้นเราจะตกลงว่า เอาเท่านี้เราเลิกพิมพ์แล้วเราก็กด R2 นะครับ R หายโอเคส่วน L1 กดอะไรได้ นั่นน่ะดิกดอะไรได้ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบแล้วกันนะอาจจะเป็นคลิปหน้า ติดไว้ก่อนนะครับลอง L1 โดยการใช้ ตัวซอฟต์แวร์ของ PS4 เองหรือลองไง โอเคนะครับ ผมติดไว้ก่อน ทุกปุ่มลองได้หมดนะ ยกเว้น L3 ลองไง โอเคครับสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดเทคนิคต่างๆขอบคุณมากครับ